พวกมึงส่งให้ไปฆ่ามัน เฮ้ย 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 ไอ้พวกกระจอก กูจะฆ่าลูกพี่มึง มึงตาย มึงฆ่ากูไม่ได้หรอก แล้วมึงตาย เอาเฮ้ยมันหายไปไหนแล้ววะ เฮ้ยนั่น เอาเฮ้ยไอ้ชิ้นนี้แม่งหนีไวว่ะ เฮ้ยไปไหนวะ มันอยู่ไหน ออกมาดิไอ้ป๊อป ไอ้สัส เฮ้ยไปไหนวะ อย่างนั้นเราต้องสู้กันตัวต่อตัวแล้ว ไป ลา ไป ลาก่อนไอ้กระจอก